สบายดีทุกคนมาพบกับป้านอยภากิน <c> อ <oughs> <được kindergarten>. ีกแล้วซึ่งมันนีป้าน้อยจะพาทุกคนมากินดำมังคูแซ่บ ที่ปนอยต่าแล้วเป็นที่เฮียมหอยทุกคนต่าเซน้ําผูทุกคนว,ว้าแล้วเป็นที่เขยียหอยแล้วทุกคนอ้วาวทุกคนปนอยต่ำมงหุ่งแบบรสชาติแบบจี๊ดจ้าทุกคนแบบต่าเซน้ําผูแล้วก็ต่ส่ซนอไมทุกคนรสชาติทุกคนมึงไม่ใช้สีทุกคนแบบว้าแบบแบบสุดยอดเลยเนาะทุกคนมึง ปีเตอตาแซบแหงดูทุกคนเบิงเบึงปนอยจืดป่าอีกเนาะทุกคนอู้ปน้อยจืดป่าทุกคนจืดป่าอีจืดป่าแซฟเซบเนาะทุกคนปีเตอรซฟเนาะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวที่บังมือเนานะทุกคนทุกคนเบิ้งจืดน,นหัวสีไข่อีทุกคนอู้ป็นตอแเซฟแหงทุกคนเดอ้อมามามากินน้ำปน้อยขอ,ของกลับแบบอือ้หลายแหงทุกคน ทุกคนทุกคนมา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 กินน้ำปลาหน่อยทุกคนเป็นตาแซบแหงเป็นปลาหน่อยต่หิวข้าวเนาะมื้อนี้เนาะอืมทุกคนเป็นตาแซบบ่ทุกคนตํมามัุหงจืนปากับหน่อไม้แซบแซบเลยทุกคนมาได้มากินน้ำปลาหน่อยมามากินน้ำปลาหน่อยเลยทุกคนอ้ตํมามัุหงเซมมากกแซบแซบอืมวหาวมูอาทุดๆ,ๆขับไป bà bẹp dưng cọc cọc dắm xin ông ấy nó dùng không mmm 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 รสชาติแบบจีดจานแหงทุกคนสื้งค่ะส่วปฝาเป็ดกรอบเศ่้มหูหูเข้าทุกคนคอยคำ,ำยำแรงเสรไหลเด้อแต้มหู แต่บางห้องบางคนกินได้กับเบอร์เบอร์คืออะคะมันก็ป่ามันเป็นป่าธรรมชาติไอมายูแขวบุริคำส่ทุกคนมิตรคือป่าเนี่ยเว่าปิ้งปิง้งกินจะก้างหลจืนจะแซ่บทุกคนอื แบบอืมสามสินละไม้อืมนี่ปเป็นน้อยจืนหัวสิไข่หิไข่กรอบกอบืมสามหังน้อไม,ม้นี่มันเปนน้อยไปหาอเองทุกคนน้ามไม้สดๆน้องไม้ไรอืม ถั่วผูกินเท่าไหร่ต้องมีทั่วผู๋หัวครับเสียเพีงทุกคนอือกลับมาห้าครับ กรอบแงค่อยจืดนะทุกคนแซ่บแฮงอู้แส,บสแบบจิตจจจิตจจทุกคนแซ่บแบบ หัวตายกินเหมือนหัวเลยแ้งหอมรา ออมแซ่บหลทุกคนปีนูต่ตำกินเท่าดกกบะเบื่อเสิแ mm. ์ฟเพิ่มนี

ขนปิ้ง,งกล้ากหลายไปไ่ว่ไปหรปลุกคนม่รู้ซื้อต่ปาธรรมชา,มาติต้น้ำของเสร็จายเสร็จบเดอมเ้ยนักินจำปัญงามหาปรญาเยอะไปเยจำทุกที่เพื่อสาตมแบบชี้แจ พี่จ้าเหรอมาเอ้า,อาหวานว่าเป็นอะไรต้มให้ปงห็งหน่วยน้ำตาลต้มจืด,ดจืดดูก่อนต้มจืดจืดแกมีมะกอกทุกคนมะกอกอืมมะกอก ขเขาแดเนาะเขาเขาโน่นร้อ,อ,อนๆแบัน้นนำดำดำน้ำป่อือมเสียบ

ินจอมกินถ้วยก็บ่เบืบ่อคนเศบหลายคำนี้ง่าเนานะ นั่นะเสร็จเลิศเลิศอืหอมอยากมาไลน์มึนแล้วนะทุกคน ของเผ็ดบ้านเราดีกวา่าเผ็ดแบบอะไรกจ่ายขนาดอืมนมแบบนิ้นเกลืองแบบนิ้นนิน้นมัูกับมัูกรอบทุกคนพอพูด อบผุ่งนะแบบกรอบมันกลมหวานอืนนมรอบชับดึดอืม

กี่วันลืมติดหม่ Một Thì bạn ห,หวานออกมาืมจเห้อมกันมาแซบ่บแหทุกคน จบแบบเด้อก <Yeah. S 1> ินหัวสิคะ <Yeah. S 1> ว้าแซ่บเลยทุกคนทั้งแซบ่บทั้งเผ็ดทั้งนัวแบบ หอมน้ำปูนะทุกคนแซ่บได้เด้ทุกคนน้ำตาฉุนออกทุกคนโอ้แซ่บแหงทุกคนเป็นแดดแดดทุกคนปัดน้อยพากินตามวันนี้เป็นตาแซ่บบ่ทุกคนมักกิมนี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปัดน้อยเด้อสำหรับคลิปต่อไปปดัดน้อยจะพาไปกินอย่างนั้นอย่าลืมติดตามเด้อสำหรับคลิปนี้ปัดน้อยเพลิดเพลินปัดน้อยไปซอกกิดนยดยางนเย็นกันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ปัดน้อยขอลาไปก่อน